มีการเดินทางมากกว่า 180 ไมล์ข้ามทะเลด้วยเจ็ตสกี
An over 180-mile journey.
โดยที่ทำไปก็เพื่อหลบหนีออกจากประเทศจีน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหน่วยยามฝั่งของเกาหลีใต้ได้จับชายชาวจีนคนหนึ่งที่ชายฝั่งตะวันตก เขาถูกตั้งข้อสงสัยว่าเดินทางจากมณฑลซานตงทางตะวันออกของจีน โดยมีของติดตัวมาเพียงหมวกนิรภัย เข็มทิศและน้ำมันเชื้อเพลิง 5 ถัง เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะเดินทางไกลสำเร็จ เมื่อมาถึงเกาหลีใต้เขาติดอยู่ตรงชายฝั่งที่เต็มไปด้วยโคลน และต้องโทรแจ้งสายด่วนฉุกเฉินเพื่อขอความช่วยเหลือ จากนั้นเขาก็ถูกควบคุมตัว หน่วยยามฝั่งไม่ได้ระบุตัวชายคนนี้ว่าเป็นใคร แต่นักเคลื่อนไหวชาวเกาหลีใต้และกลุ่มสิทธิมนุษยชนระบุว่าเขาคือฮวางพยอง นักเคลื่อนไหวชาวจีน ก่อนหน้านี้ฮวางเคยถูกจำคุกฐานวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนสีจิ้นผิง เมื่อเขาทวีตภาพถ่ายเมื่อปี 2559 ซึ่งสวมเสื้อยืดสกรีนคำล้อเลียนชื่อสี NTD ไม่สามารถยืนยันเรื่องของเขาได้ สถานทูตจีนปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าว